ในตำนานกรีกนั้นมักมีเรื่องราวแปลกๆมากมาย ที่หลายคนมักนึกไม่ถึง ตั้งแต่วีรกรรมกินเกรียนของเหล่าทวยเทพ ที่มักทำตัวไม่ค่อยสมกับเทพเท่าไหร่ การรักข้ามสายพันธุ์มากมาย ตั้งแต่คนกับวัวจนถึงคนกับห่าน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสลับเพศดูล่ะครับ หลายคนคงนึกถึงการ์ตูนญี่ปุ่นต่างๆ ที่เหล่าตัวละครชายมักแปลงร่างไปเป็นสาวน้อย หรือการดีไซน์ของเกมเกลือๆบางเกม ที่ทำมันบ่อยยิ่งกว่าพัฒนาระบบของตัวเองซะอีก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม สิ่งที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นตำนานของบุคคลหนึ่งที่ถูกบันทึกอยู่จริง ในตำนานกรีก และอาจจะเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดของการสลับเพศในตำนานต่างๆ เลยก็ว่าได้ และขอพาทุกท่านมารู้จักกับไคนิส นักรบสาวแห่งตำนานกรีก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในแคว้นเทสซาลี เมืองท่าแห่งหนึ่งของกรีก ราชาเอแทรกแห่งเมืองลาพิสได้ให้กำเนิดบุตรสาวทั้ง3คน หนึ่งในนั้นจะถูกกล่าวว่าเป็นผู้ที่งดงามที่สุดในภูมิภาค ชื่อของนางคือไคนิสหรือซีนิส ที่มีเอกลักษณ์จากการมีผมสีขาวสลวย และร่างกายที่หอมดังดอกไฮยาซิน ทำให้เป็นที่ดึงดูดของเหล่าชายมากมาย ที่อยากได้นางมาเป็นคู่ครอง แต่ความงดงามนั้นก็ทำให้เกิดปัญหากับเธอมากมาย เนื่องจากมีชายหนุ่มจากทั่วทุกสารทิศมาขอจีบเธอในทุกๆวัน จนไคนิสเอื้อมละอาเต็มทน จนในที่สุดเธอก็เบื่อในเรื่องความรักไปเลย แต่มารดาของเธอกลับสนับสนุนให้เธอแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักที จึงพยายามจะหาเหล่าชายมากมายให้เธอรู้จักทุกวัน เพื่อหวังให้ไคนิสพอใจและแต่งงาน แต่ด้วยความที่ทนเสียงรบเร้าจากทุกทิศทางไม่ไหว นางจึงหนีออกไปยังชายหาดเงียบๆแห่งหนึ่งเพื่อสงบจิตใจ และหลังจากที่เธอพักผ่อนอยู่ริมชายหาดที่ไม่มีใครมารบกวนเธอแล้ว ไคนิสก็เริ่มครุ่นคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา และอยากที่จะต้องการความสงบ รวมไปถึงอิสระเหมือนคนปกติบ้าง และหลังจากเธอสงบตัวเองได้แล้ว ไคนิสก็ได้เห็นหอยสังสวยงามแวววับอันหนึ่งอยู่ในท้องทะเล เธอจึงพยายามที่จะเข้าไปหยิบมัน ฉับพลัน โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลก็ได้ปรากฏกายมาต่อหน้านาง เขาได้เห็นรูปร่างอันงดงามของเธอ โพไซดอนจึงอยากจะได้ตัวไคนิสขึ้นมา เขาจึงเสนอสิ่งต่างๆมากมายให้กับไคนิส เพื่อที่จะได้นางมาครอบครอง แต่นางก็ไม่ตอบตกลง และสิ่งสุดท้ายที่โพไซดอนเสนอให้คืออิสระที่นางใฝ่หามาตลอด ไคนิสจึงบอกกับโพไซดอนไปว่าทำให้นางเป็นผู้ชายซะ แม้เทพบ้ากามจะตกใจกับสิ่งนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ตอบตกลง และหลังจากในคืนนั้น ไคนิสก็ได้กลับมาจากท้องทะเลในสภาพของชายหนุ่มรูปงาม ในชื่อใหม่อย่างไคนิอุส หรือซีนุสในที่สุด โดยที่พรที่เทพโพไซดอนมอบไว้ให้กับเธอมีมากกว่าการเป็นผู้ชาย ด้วยทั้งความแข็งแกร่งผิดมนุษย์ และการที่อาวุธทุกชนิดฟันแทงไม่เข้า ทำให้ไคอินุสกลายเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงแห่งแคว้นเทสซาลี ภายในระยะเวลาเพียงไม่นาน การผจญภัยของเขามีเรื่องราวอยู่มากมาย ตั้งแต่การล่าหมูป่ายักษ์แห่งคาลิโดเนียน กับคณะล่าสัตว์ของอตาลันตา การขึ้นเรืออาโกเพื่อพิชิตขนแกะทองคำของเจสัน และสงครามต่างๆอีกมากมาย จนเขากลายเป็นหนึ่งในนักรบผู้มีชื่อเสียงของลาพิส รวมไปถึงเป็นผู้ปกครองที่ยอดเยี่ยมในฐานะเจ้าชาย ตลอดไปจนถึงกษัตริย์ แต่หลังจากนี้เรื่องราวของไคนุสกลับเต็มไปด้วยความคลุมเครือ มีตำนานมากมายเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขา โดยที่หลายตำนานล้วนแตกต่างกันออกไป แต่สุดท้ายการผจญภัยของไคนุสก็จบลงด้วยฝีมือของเหล่าเซนทอร์ โดยที่ครั้งหนึ่งเขาได้รับเชิญให้ไปงานเลี้ยงงานแต่งงานของกษัตริย์พิลิโทอัส สหายคนสนิทของทีซิอุสที่เป็นเจ้าเมืองลาพิสในเวลานั้น และหลังจากที่เซนทอร์ได้มาลักพาตัวฮิปโปเตเมียและเหล่าสาวรับใช้ไป เหล่าคณะงานแต่ง ก็ต่างพากันจัดทัพไปทวงเจ้าสาวคืน แต่ตอนที่เริ่มสงคราม เหล่าเซนทอร์ก็ได้รู้มาว่าไคนุสเคยเป็นหญิงมาก่อน เซนทอร์ทั้งหลายจึงทำการล้อเลียนเขา เพื่อหยามศักดิ์ศรีของไคนุส จนกระทั่งเขาฉุนขาด และเข้าไปประจันหน้ากับเหล่าเซนทอร์ทันที พร้อมทั้งสังหารเหล่าเซนทอร์ไปได้มากมาย ที่แม้ว่ากองทัพเหล่าเซนทอร์จะขว้างปาอาวุธมาเท่าไหร่ มันก็กลับแตกสลายลงตอนเข้ามาใกล้ไคนิส และไม่นานพวกเหล่าเซนทอร์จึงคิดได้ว่าไม่ควรเผชิญหน้ากับนักรบผู้นี้ พวกเซนทอร์จึงล่อไคนุสไปยังเนินเขาแห่งหนึ่ง และรวมใจกันยกก้อนหิน รวมไปจนถึงกองดินขนาดยักษ์ และทำการโยนมาเพื่อทับตัวของไคนุส ในไม่ช้าภูเขาและป่าไม้ก็หายไปจนหมด เพื่อใช้ในการกลบร่างของไคนุสจนมิดดิน จนทำให้ไคนุสหายใจไม่ออก และจบชีวิตลงหลังจากถูกเศษซากของภูเขาทับในที่สุด และจนกว่ากองทัพของทีซิอุสและพีลิโทอัสจะมาก็ไม่ทันแล้ว พวกเขาจึงทำได้แค่ขุดเอาร่างของไคนุสขึ้นมาเพื่อทำพิธี แต่พอขุดมาจนเจอ พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อในร่างไร้วิญญาณของสหายพวกเขากลับกลายร่างเป็นหญิงสาวผู้งดงาม นอนสิ้นใจอยู่ในชุดนักรบแทน และบ้างก็ว่าวิญญาณของนางได้ล่องลอยออกไปเป็นนกสีทองที่โบยบินออกไปในท้องฟ้าในที่สุด และยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ทุกท่านได้ค้นหาและรับฟัง ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ